예, 어떻게 했는지 물어볼 건데요. 이번 행사 하는 목적이 무엇인가요?
저희 회사의 10주년으로 고객 여러분들께 감사함을 전달하고자 이 행사를 준비하게 되었습니다.
ค่ะก็ก่อนอื่นเลยนะคะเนื่องจากปีนี้เนี่ยครบรอบ 10 ปีของ Quantum Thailand นะคะ แล้วก็เพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าทางพันธกิจนะคะ ที่เป็น partner กับ Quantum มานะคะ ก็ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนกับ Quantum มาเป็นอย่างดีค่ะ
더불어 저희 회사의 mother company인 파라곤 케어를 소개시켜드리고 저희 회사가 사명이 변경되는 것을 고객 여러분들께 미리 알려드리고자 하기 위함입니다.
แล้วก็อยากจะใช้โอกาสนี้นะคะ ขอประกาศให้ทุกท่านได้รับทราบค่ะว่าต่อไปนี้นะคะ Quantum Healthcare Thailand เนี่ยก็จะเปลี่ยนชื่อเป็น Paragon Care แล้วค่ะ 박 대표님한테 물어볼 거예요. 이번 행사 참가하게 되는 거 소감이 어떻게 되세요?
우선 퀀텀 헬스케어의 지난 10년, 그리고 10주년을 축하드리고 그리고 저희와 함께 클래시스와 함께 성공적인 비즈니스를 10년 동안 해주신 거에 대한 감사 인사를 드립니다.
ก่อนอื่นเลยค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับทางควอนตัมนะคะ ที่ดำเนินธุรกิจมาในประเทศไทยเนี่ยครบ 10 ปีแล้วค่ะ แล้วก็รู้สึกแสดงความยินดีแล้วก็อีกอย่างคือรู้สึกขอบคุณมากๆค่ะ ที่ 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราร่วมทำธุรกิจด้วยกันมาเป็นอย่างดีค่ะ 그리고 퀀텀이랑 어떤 비즈니스 협력적인 어떤 거 있나요?
퀀텀 헬스케어는 클래시스의 태국의 독점 대리점입니다. 저희와 지난 10년간 성공적인 비즈니스를 잘 만들어 왔고 향후 런칭되는 여러 가지 제품들이 있을 텐데 그런 부분들을 같이 태국 시장에 잘 협력해서 태국 시장에 좋은 제품들, 좋은 실물들이 소개될 수 있도록 같이 하려고 합니다.
ค่ะก็ทางคลาสสิกนะคะกับควอนตัมเนี่ยก็คือเป็น partner ทางธุรกิจที่มีความภักดีกันตลอดมานะคะแล้วก็ตลอด 10 ปีเนี้ยค่ะ ก็ต้องขอบคุณควอนตัมด้วยนะคะ ที่คอยสั่งเครื่องเนี่ยนำเข้าเครื่องมือดีๆเนี่ยเข้ามาพัฒนาในประเทศไทยตลอดเลยค่ะแล้วก็ต่อไปนะคะ ก็ทางคลาสสิกเนี่ยก็สัญญาว่าจะพัฒนาเครื่องมือทางการแพทย์คิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมาให้กับคนไทยได้ใช้กันอีกในอนาคตด้วยค่ะ
คุณหญิงครับอยากให้พูดถึงความสำเร็จ10 ปีของท่านครับ
ค่ะก่อนอื่นนะคะก่อนจะพูดถึงความสำเร็จก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะที่เป็นแรงสนับสนุนจนให้ธุรกิจของเราเนี่ยค่ะมีความสำเร็จ มากกว่า 1,000 ล้านนะคะก็คือประมาณ 1,500 ล้านซึ่งสินค้าที่เราจำหน่ายอย่างที่บอกนะคะก็คือเป็นสินค้าของคลาสสิกก็คือทำให้เราเนี่ยเหมือนกับเป็นผู้นำในด้านของการยกกระชับนะคะมาเป็นอันดับหนึ่งของตลาดเลยเพราะว่าเราได้ market share นี่เป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เนื่องจากว่าอย่างที่ บริษัทจะมีการเปลี่ยนชื่อนะคะก็คือเป็น Dragon Care เนี่ยเราก็จะมีการลงทุนเพิ่มแล้วก็จะมี product ที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นที่น่าสนใจสำหรับกลุ่มตลาดเหมาะกลุ่มตลาดคนไทยเนี่ยเข้ามาด้วยก็ในปี 2568 เนี่ยก็ขอให้ทางพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยช่วยมาติดตามงานเปิดตัวสินค้าใหม่ๆในปีนี้ด้วยนะคะ
พอจะเปิดเผยได้ไหมครับมีการอะไรเป็นไม้เด็ดของทางควอนตัมบ้างครับ
ก็เนื่องจากว่านะคะตลาดของความงามในตอนนี้นะคะตลาดค่อนข้างที่จะมุ่งเน้นไปเรื่องของการชอบ ใช้ในเรื่องของสารเติมเต็มนะคะเราก็เลยเล็งเห็นว่าเราไปพบบริษัทหนึ่งที่ค่อนข้างเป็นสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็การผลิตเนี่ยมีนวัตกรรมที่ปลอดภัยแล้วก็ เวลาใช้เนี่ยค่ะมีความเสี่ยง น้อยมากแล้วก็ผลข้างเคียงน้อยมากซึ่งชื่อสินค้าก็คือลอเรียนนะคะก็อยากจะให้ทางพี่ๆทุกท่านเนี่ยคอยติดตามกันต่อแล้วก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ทั้งแพทย์แล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้ด้วย
พี่เจมส์ครับความรู้สึกที่มาร่วมงานในวันนี้
ครับก็ ยินดีด้วยนะครับกับ Quantum Healthcare นะครับ ก็10 ปีแล้วก็ขอให้ธุรกิจดำเนินต่อไปด้วยดี ก็ยินดีมากๆครับที่ได้มาร่วมงาน
สุดท้ายอยากให้คุณหญิงฝากเพิ่มเติมเกี่ยวกับควอนตัมเลยครับ
ก็เนื่องจากว่าเราจะมีการ rebrand เป็น Dragon Care นะคะแต่ยังไงเราก็ยังคงเป็นอันดับหนึ่งของแบรนด์นกกระชับนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่อง Ultraformer 3 Ultraformer MPT หรือตัวเครื่องเทคโนโลยีใหม่ของ Monopolar S อย่าง Monomer ที่ตอนนี้เป็นเทรนด์มากที่เรามีคุณสุยอนเป็นพรีเซนเตอร์นะคะยังไงก็ฝากให้ทุกท่านเนี่ยติดตามแล้วก็อุดหนุนสินค้าทั้งในคลินิกแล้วก็ partner ของเรา ของจินด้วยนะคะขอบคุณมาก
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับที่เชิญถ่ายรูปเลยนะครับ
ค่ะ